ค่ะชื่อนางสาวนภพรอดุลดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพราวค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นประธานกลุ่มนะคะ กลุ่มของเราชื่อกลุ่มปังเบเกอรี่ค่ะ ตอนนี้ตั้งอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะ ตรงข้ามสถานีตำรวจโพชัยค่ะ ในความคิดนะคะคำว่าปังก็คือขายดีๆ ขายมากๆค่ะ ทุนเดิมก็ทำเป็นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมด้วยค่ะ ไปกับคุณแม่ไปที่กรุงเทพถ่ายทอดมาจากแม่อีกรอบนึงค่ะ
ซึ่งกลุ่มเค้กปังเบเกอรี่นะคะจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อยอดมาจากกลุ่มบุฟเฟ่หมูกระทะค่ะ ตอนแรกของพวกเราน่ะต่อยอดมาจากกลุ่มหมูกระทะบุฟเฟ่ค่ะ แล้วของเราก็ปิดโครงการไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดจะเอาเงินทุนตัวนี้ค่ะมาต่อยอดขึ้น ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นร้านเค้กปังเบเกอรี่ทำขนมเค้กค่ะ แล้วก็เป็นขนมพิธีต่างๆค่ะ เริ่มแรกนะคะก็จะมีเงินทุนในกลุ่มของพวกเรานะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เจ็ดหมื่น บาทค่ะนำมาซื้ออุปกรณ์ทำเบเกอรี่เพิ่มเติมค่ะ จะเป็นเตาอบแล้วก็พวกแม่พิมพ์ต่างๆค่ะ ก็จะเป็นตู้ตู้แช่ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนแรกเรามีจำนวนที่ไม่เพียงพอค่ะ ก็เลยเอามาซื้อเครื่องอุปกรณ์เพิ่มเติมค่ะ ก็จะมี Facebook ค่ะ เพราะว่ากลุ่มของพวกเราจะเป็นนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่อยู่มหาลัยค่ะ ก็จะมีคนรับออเดอร์มาแล้วก็สั่งมาที่ทางร้านให้ทำอีกทีค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการขายด้วยค่ะสำหรับเงินทุนที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มานะคะ ก็รู้สึกว่าช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ก็จะเป็นการต่อยอด ซึ่งเป็นอาชีพที่เราอยากจะทำ ทำแล้วเราก็มีความสุขมีรายได้เสริมระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ในส่วนของการไปสนับสนุนกลุ่มก็ได้มอบหมายให้ทีมขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลนะครับร่วมกับคณะกรรมการระดับอำเภอในการไปสนับสนุน การที่จะให้กลุ่มสามารถบริหารจัดการแล้วก็ทำให้เกิดรายได้อย่างแท้จริงนี่ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของศักยภาพของกลุ่มในการบริหารจัดการนะครับเราก็เน้นให้มีการบริหารจัดการในรูปแบบกลุ่มที่ชัดเจนนะครับมีกฎระเบียบมีกฎกติกาในการบริหารจัดการร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ในด้านการตลาดนะครับเวลามีการจัดประชุมอบรมหรือสัมมนาเนี่ย เราก็จะไปสนับสนุนกลุ่มในส่วนของที่จะมาทำเป็นอาหารว่างเป็นเบรกนะครับเราเราก็จะสนับสนุนตรงนี้ในเบื้องต้นแล้วก็ช่วยสื่อสารประชาสัมพันธ์ไป หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะครับได้ให้ข้อมูลแล้วก็ข้อเสนอแนะแนวทางที่จะก้าวเดินต่อไปในการขอ อย.นะครับที่สำคัญก็คือการจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะครับเราก็พร้อมที่จะเข้าไปส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ขับเคลื่อนให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นนะครับก็ให้ความมั่นใจว่าทางอำเภอก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในในทุกด้านอยู่แล้วนะครับผม
ลูกค้านี่สามารถบอกโทนสีได้ชอบแบบไหน สมมติมีรูปในใจเขา search เน็ตมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ใกล้เคียงกับลูกค้าที่สุดค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ ก็คือจะไม่เอาเค้กค้างคืน ส่วนมากลูกค้าจะนิยมชิฟฟ่อนนมสดค่ะ ก็คือจะขายง่ายทานง่ายค่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันจะขม เด็กจะไม่นิยมค่ะ มันต้องบริหารจัดการให้เป็นแล้วก็ทำงานกันเป็นระบบค่ะ คือแบ่งฝ่ายขายแบ่งฝ่ายการผลิตค่ะขอบคุณพัฒนาการชุมชนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคณะกองทุนบทบาทสตรีค่ะ ที่ช่วยให้กลุ่มเราเนี่ยได้มีเงินทุนหมุนเวียนค่ะ เพื่อที่จะไปต่อยอดธุรกิจต่อไปค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถมาซื้อได้นะคะ อยู่ตรงตลาดสดเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะอำเภอโพชัยค่ะ ช่องทางติดต่อค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ Facebook ก็พาวกาค่ะ P R A W K A K ค่ะ